มาถึงอีกคนหนึ่งค่ะที่หลายคนพูดถึงเยอะมากเพราะว่าเพื่อนเยอะเป็นคนเพื่อนเยอะมีเพื่อนเป็นทั้งเบนสมิธมั่งเป็นทั้งคุณกันจอมพลังมั่งนะคะสำหรับผู้กองธรรมนัสค่ะ
อา อื มครับ เออครับ เออ อืมครับ
ล่าสุดอารมณ์ดีจังเลยค่ะเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยโดนเยอะนะคะโดนถึงขนาดบอกว่าเดี๋ยวเขาจะปลดออกจากคณะรัฐมนตรีแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะหลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็รอถามร้อยเอกธรรมนัสนะคะเพราะว่ามีเรื่องจะต้องเคลียร์กันเยอะ
เออๆ อื มครับ เออ
คุณธรรมนัสพอเจอผู้สื่อข่าวก็เหมือนจะร้องเพลงนะคะดูท่าจับไมค์ซะก่อนยิ้มตลอดเลยคำแรกที่ทักผู้สื่อข่าวก็บอกว่าคิดถึงจังเลยไม่ได้เจอตั้งนานนี่หวานๆตาลตะโนดแบบนี้นะคะผู้สื่อข่าวก็สวนกลับไปเลยค่ะบอกว่าท่านที่ผ่านมานะดูเหมือนท่าน
อืมครับ อืมครับ
จะมีปัญหาว่าเป็นคนเทาๆอยู่โอ้โหท่านธรรมนัสก็บอกว่าไม่ได้เทาคือเราน่ะมีตังมาก่อนแล้วก่อนเล่นการเมืองหลายคนบอกว่าคุณธรรมนัสทำไมรวยจังนะคะมีทรัพย์สินมากมายเลยท่านก็บอกว่า
อ้อ อ้อครับ
เอาบอกตรงๆเลยคือมีตังมาก่อนทำธุรกิจมีรถเมล์ตั้ง300คันมีอสังหามีตลาดมีธุรกิจมากมายหลายอย่างแล้วเรื่องที่เคยครหานินทาท่านมา
อา เออครับ
ท่านก็บอกว่าก็เคลียร์หมดแล้วผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้วมันจะมาเทาได้ยังไงจากนี้ไปทุกอย่างมันก็เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมถ้าเกิดจะมีเรื่องอะไรมาใหม่ๆเหมือนที่คุณรังสิมันต์โรมบอกน่ะไปรู้จักกับเบนสมิธเขาใช่ไหมไปสนิทกับเขาไปวัดมีรูปถ่ายด้วยกันคุณธรรมนัสก็บอกว่าคนที่จะไปทำความดีเท่านั้นแหละจะไปวัดไปวัดก็จะไปทำอะไรไม่ดีไม่ใช่แล้วเบนสมิธเนี่ยเขาก็เป็นคนที่อาจจะอยากรู้จักกับผมเพราะว่าผมน่ะเป็นคนเข้าถึงง่ายคุณธรรมนัสบอกว่าบุคลิกนะของผมเนี่ยนะ
อื ม อื มครับ
คือคนเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะลงไม้ลงมือทำงานอะไรก็ทำจริงจังค่ะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่าคนอยากรู้จักนะว่าอย่างนั้นแต่ที่คุณรังสิมันต์โรมบอกว่าให้ท่านนายกเนี่ยพิจารณาปลดคุณธรรมนัสออกจากคณะรัฐมนตรีเลยไหมเพราะว่ามันมีปัญหาเยอะเหลือเกินเรื่องความเทาๆเนี่ยนะคะคุณธรรมนัสก็บอกว่า
เออ อื มครับ อา อื มครับ
การตัดสินใจปลดหรือไม่ปลดก็เป็นเรื่องของท่านนายกคุณโรมจะพูดอะไรก็ได้ก็ไม่ได้โกรธแต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกคนเดียวค่ะที่ผ่านมาไม่ได้โกรธอะไรเลยนะคะกับทุกคำถามท่านก็ตอบกันตรงๆหมดค่ะแต่
เออๆอื มครับ
ไอ้เรื่องที่คุณรังสิมันต์โรมพูดถึงว่าไปสนิทชิดเชื้อกับทางด้านของคุณเบนสมิธอะไรต่ออะไรเนี่ยก็โดนฟ้องกันไปค่ะซึ่งเรื่องนี้คุณธรรมนัสไม่ได้ฟ้องแล้วนะคะแต่เบนสมิธนะเขาฟ้องก็เพราะว่าเขาต้องการความยุติธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องของเขาและคุณธรรมนัสก็ฝากให้คิดค่ะบอกว่าอย่าเพิ่งไปบอกว่าเบนสมิธนะเขาเป็นคนเทานะเพราะว่าเรื่องของเขายังอยู่ในกระบวนการยุติธรรมยังไม่ได้มีการตัดสินว่าเขาถูกหรือผิดอย่างไรเพราะฉะนั้นณตอนนี้เขาก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เหมือนกันนะคะก็ไม่มีอะไรหรอกท่านก็พูดให้ทุกอย่างมันดูเบาลงนะคะส่วนเรื่องที่จะต้องไปชี้แจงต่อคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐหรือคณะกรรมาธิการใดๆนั้นก็บอกว่าโอ้ช่วงนี้ก็งานเยอะทำงานทุกวันเลยไม่มีวันหยุดเลยท่านก็เป็นคนขยันค่ะแต่ส่วนเรื่องของคุณกันจอมพลังที่
อา ครับ อา อืมครับ เออ อา อื ม
แบ่งโปรเจกต์ต่างๆโครงการของกระทรวงเกษตรอะไรต่ออะไรไปบ้างนะหรือว่าใช้เฮลิคอปเตอร์ของทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไปทำงานใดๆนะอันนั้นก็เป็นไปได้ค่ะเพราะว่ามันไม่ได้ผิดข้อกำหนดอะไรนะคะก็เป็นไปได้ว่าคุณกันนั้นนะก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เคมีตรงกันเพราะว่าอย่างที่บอกไปแล้วว่าคุณธรรมนัสบอกว่าเป็นคนที่คนเข้าถึงง่ายและเป็นคนง่ายๆนะลูกเด็กเล็กแดงผู้หลักผู้ใหญ่ผู้หญิงผู้ชายก็ชอบคุยกับคุณธรรมนัสหมดเพราะฉะนั้นคุณกันก็เป็นอีกคนหนึ่งค่ะที่สนิทชิดเชื้อแล้วก็ชอบคุยกับคุณกันแหละเพราะว่าคุณกันนั้นเขาก็อย่างที่เห็นนะคะบทบาทในสังคมก็ดีค่ะเป็นคนช่วยเหลือคนและอย่างทรัพยากรที่ให้ไปเนี่ยก็ให้ไปโดยถูกต้องแล้วก็ไปช่วยเหลือสังคมเหมือนกันค่ะเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เฉพาะตอนที่คุณธรรมนัสดูแลกระทรวงเกษตรค่ะในฐานะที่ท่านดูแลหลายๆเรื่องเนี่ยท่านก็ช่วยกันอำนวยความสะดวกเพราะผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญอยู่แล้วนะคะอันนี้ท่านก็พูดกลางๆนะคะส่วนว่าจะช่วยเหลือกันอะไรยังไงอันนั้นก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนไม่ใช่เรื่องเงินทองเพราะว่าถ้าเรื่องเงินทองเนี่ยเรื่องนี้ก็ปฏิเสธกันอยู่แล้วผมกับน้องกันอะไรเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องนี้ค่ะก็ช่วยกันในฐานะพี่น้องที่ทำประโยชน์กับสังคม
อืมครับ เออ อืม อื ม ครับ อา อื มครับ เออ อา ครับ อืม อา ครับ เออ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย